มาแล้วครับ เมื่อกี้ ได้ดีจัดแต่ละคนเซียน มาต่อเลยทบ2ไนท์กอล์ฟ เดี๋ยวไปดูครับว่าวันนี้สนุกขนาดไหน ไป ช่วงนี้ถ้า on ผมยอมกินฝาหนึ่ง
โอเค ต้องตั้งใจตีหน่อยครับ
ฝาหนึ่งครับ
สัญญาต้องเป็นสัญญา
สัญญาตรงเบอร์เพลงต้องเข้าแล้ว สัญญาตรง
กลับหน่อยคุณ
ลูกนี้นะครับ เหมือนกันครับ ถ้าออนสองฝาครับ
นี่ขิงครับขิงครับ
เมื่อกี้พี่ใช้เหล็กอะไรครับเนี่ย
ไม่บอกครับความลับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเหล็กยี่ห้ออะไรฮะ
ไม่บอกครับความลับ
โอ้
ที่ส่งมาให้ผมคิดก่อนดิ
ไม่เล่นด้วยเลยอ่ะ
ไปไหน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 หันมาก่อนเร็วหันมาก่อน ยังไงนะ ยังไง ติด-1
ไม่ครับเขาไม่ออนผมก็ล่อสิเขาก็กินหนึ่งฝาครับ
เปิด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 
พัดรักษา
นิดนึงครับ
เพื่อนอย่างเงี้ยนิดนึงครับ หนอน้ำใจวี เดี๋ยวกลับบ้านไม่ลงคนละฝานะครับ
ถ้าไม่ลงได้วัดหนึ่งฝาครับ
เรามาดูกันนะครับว่าลูกนี้ลูกนิมิตจะลงหลุมไหม
ไม่มีปัญหาพี่เต็มที่เลย
แน่นอน
เอ้ย
รอด
ค่ะวันนี้ก็อยู่ที่สนามทบนะคะ เป็นเวลาบ่าย 3:30ที่เรา tee off กัน วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาจอยก๊วนกับกอล์ฟพาเพลินค่ะ สนุกมาก
พ่อนั้นไม่ได้กินข้าว
เฮ้ยต้องหลบต้องเอาหลบปะเนี่ย
ไปเถอะไปเหนื่อยแล้ว พี่หมู เบอร์อะไรนะครับพี่หมู
เราเดินกันสองคน
เขาได้กันอยู่ใกล้ๆกัน3ลูกทำไมพี่เขาอยู่ไกลคนเดียวครับ
ถ่ายทอดสดไหมครับ
ไม่มีคนครบเหรอครับ
ยังไงดีครับพี่
ต้องเด่นกับเขาไง
ใครไกลกว่า1ช็อตครับ
ไกลกว่า
โอ้ดีครับ
พี่พัดอย่างนี้พี่จะมาซีเรียสทำไม
ใจเขาไม่อยู่เลย
ชื่อน้องตอกแตกค่ะ สนามทบค่ะ เบอร์ 474 ค่ะ
ชวบ474นะครับเพื่อนๆที่สนามก็คือสามารถจองหนูได้เนาะ
จองได้เลยค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับบ๊ายบาย สวัสดี
สวัสดีค่ะ ชื่อนันนะคะ 626 ค่ะ ถ้านายคนไหนผ่านมาเส้นรามอินทราอย่าลืมแวะมาตีกอล์ฟที่สนามทบของเราได้นะคะ
ชิง626นะเพื่อนๆ
ค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อกีตาร์ค่ะ 980 ค่ะ เล่นที่สนามทบเรียกได้นะคะ
ขอดูเบอร์นะจ๊ะ ชิง980นะจ๊ะโอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับนะเราอยู่ที่ซุ้มหลุม10นะครับบรรยากาศตอนนี้พระอาทิตย์ตกสวยมากเลยครับเป็นซุ้มที่มีพื้นที่กว้างขวางนะมีห้องน้ำสะอาดสะอาดนะแล้วก็มีของบริการนะ
นี่เหรออย่างงี้เหรอ
อุ้ย
แมงมุมแล้วมั้งเนี่ย
ขออีกทีดิจ๊ะ
วิธีดูลายอ่ะ
เช็คลายซ้ายลายขวา
เนี่ยต้องดูก่อนว่าซ้ายหรือขวา
อ๋อเอียงซ้ายเอง
ทำไงได้ทำนี่ ตบโอ้โห
สวยครับ
ตบลงหลุม
โผล่ล่าง
แม่งไม่ได้โผล่เป็นแท่งด้วยนะแม่งโผล่เป็นแบบ
พัดขึ้นแต่
ดีนะเนี่ยไม่ได้วัด
นี่จินตนาการสูง
งั้น
ผมทุกวันน่ะบอก
อะไรวะ
เฮ้ยทำไรอะ <laughs> ทำไรอะคุณ ทำไรอะ ผมเห็นนะคุณ
พี่อย่าลงไปไฮไลท์นะ
เขินแหละดูออก
ไม่กะเอามาใกล้ๆกัน
เฮ้ย
ไม่จะได้ระยะใกล้ๆ
พี่เป็นไงบ้างครับพี่สำหรับวันนี้
โอ้เยี่ยมครับสนุก
ไม่
ก๊อฟพาเพลิน
ได้สนุกใช่ไหมพี่
โอ้มันมากครับก๊อฟวันนี้
ตีกอล์ฟจนท้องแข็งเลยพี่นะ
โอ้หัวเราะ
ขอบคุณพี่หมูมากเลยครับพี่ที่มาจอยกันนะครับพี่ขอบพระคุณมากเลยนะครับพี่โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับขอบคุณครับ
สนุกครับสนุกครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องขอบคุณพี่หมูดิที่แกไม่หยุดพูดสักที
เราเก่งกับเด็กตีอยู่แล้ว
พี่หมู
เราเก่งกับเด็กอยู่แล้วนั่นแหละลูกชายตัวจริงต้องอย่างนี้เราพัดกินผู้หญิงเลยพัดกินผู้หญิงอะไรผู้ชายตัวจริง
พี่ขอบคุณมากพี่ พี่ผมขอบคุณพี่มากเลย
อันตรายคืออาจจะแบบโดนรถมากวาดอย่างเงี้ยอันตรายถ้าล้มเองในกลุ่มไม่เป็นไรหรอกพี่
ที่ออกในข่าว ที่ขี่อยู่
รถมากวาด
เอาเหรอไม่เป็นไร พี่เอาเลยครับ
เอาเลยเหรอ เป็นอย่างนี้จริงเอาเสียงมาดิบนะ
ที่แบบแก่ๆแล้วดื้อแบบไม่ฟังอะไรอ่ะ ไล่ซื้อคืนอ่ะ
อืม
นี่ผมขึ้นไปยอดดอยอินนนท์เลย
นะ
พี่อามคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับรูปนี้คะ